เชิญทำค่ะ หนูเด็กหญิงภัคพลธนงใจค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กันที่ไร่ซำตะโตงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอาสุก็ได้พานักเรียนสัมมาสิกขา ส่วนใหญ่นะคะมาปลูกกระเทียมค่ะ ในภาคบ่ายนะคะ เรามาชมบรรยากาศกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ นะคะ กระเทียมค่ะก็จะเป็นวัตถุดิบส่วนหนึ่ง ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ แล้ว เราก็ได้มาปลูกเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อก็จะทำให้แบบว่า เราจะเสียตังค์มากค่ะ แล้วกระเทียมที่เราซื้อมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าในนั้นนะคะว่า มีอะไร มีสารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราปลูกเองดีกว่าค่ะ เราควรกินฝีมือตัวเองค่ะ ที่เราปลูกนะคะ วันนี้เราก็จะมาถามน้องจูนนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ น้องจูนคะมีความรู้สึกไงคะกับการปลูกกระเทียมคะ
ก็รู้สึกว่าเหนื่อยค่ะ เพิ่งทำก็เหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่ามันร้อนด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะ น้องจูนบอกว่า เหนื่อยค่ะ
จับกระเทียมมานะคะแล้วก็สอดลงไปค่ะ เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบไปเลยค่ะ เสียบไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เอา ด้านไหนขึ้นครับผม
เอาด้านนี้นะคะ ด้านที่มันเป็นรากค่ะ แต่มันไม่มีรากหรอกค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ
โอ้
ใส่ปุ๋ยนี่ต้องใส่ขนาดไหนคะน้องคอมต้องใส่เยอะหรือว่าใส่ มากขนาดไหน
ใส่แบบไม่ต้องหนามากครับ ให้ใส่แบบทั่วๆเลยครับ ครับ ส่วนใหญ่ชอบกินแบบ ต้มครับ แบบกระเทียมต้มครับ
อ๋อแบบว่าใส่แกงใส่ต้มยำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องคอมชอบ
ครับ ชอบอย่างนั้นครับ
อ๋อค่ะ แล้วบรรยากาศวันนี้น้องคอมรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกร้อนครับ แต่ มันร้อนแบบไม่มีแดดนะครับ
อ๋อคือประมาณอบอ้าวใช่ไหม
ครับ แบบเหมือนอากาศแถวๆนี้มันร้อนอยู่แล้วครับ ครับแล้วก็ มีพี่ๆเพื่อนๆครับมา ทำงานกันแบบ จริงจังขึ้นครับเพื่อจะได้ให้ ที่ ภารกิจของพวกเราเสร็จไวๆครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะน้องคอมนะคะ เราก็ได้พบกับ เด็กนักเรียนแล้วนะคะเราก็ต้องมาพบกับอสุค่ะเพราะว่าอสุนะคะเป็นคนพาลงงานแล้วก็พาขับรถมาค่ะเราไปพบอสุเลยค่ะ อสุนั่งปอกกระเทียมทางนู้นค่ะ ไปเลยค่ะ
คิดถึงความรู้สึกของนักเรียนอยู่ว่านักเรียนเนี่ยอาจจะไม่ชอบ เกษตร แต่ว่ามันเป็นงานที่ต้องฝึกแล้วก็ต้องพาทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องอาหารเนาะ แล้วยิ่งพ่อครูบอกว่าคนฉลาดสร้างอาหาร คนช้าสามัญสร้างอาวุธ ก็ต้องสอนให้เด็กรู้ว่าเนี่ยวิธีการในการ ต้องสร้างอาหารเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ยมาวันนี้วันที่2แล้วค่ะ ก็เกือบน่าจะบรรลุผลแล้วมั้งคะเรื่องของกระเทียมหอมกระเทียมปีหนึ่งเราปลูกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ก็จะเป็นโจทย์ต่อไปว่าทำยังไงมันจะงาม ก็ต้องให้เด็กๆช่วยกันคิดโจทย์นี้ ประโยชน์ของกระเทียมเนี่ยมีเยอะมากนะคะถ้าประโยชน์เนี่ยถ้าตามหลักการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะเอาเนี่ยไปลดค่าไขมัน ในเส้นเลือด นะคะเพราะฉะนั้นก็ถามว่าวันหนึ่งเนี่ย กินเพื่อป้องกันไข้หวัดเขาให้กินวันละ3กลีบ
ค่ะพี่ชื่อแวงนะคะชื่อเล่นชื่อแวงพี่เป็นนักศึกษาค่ะแล้วพี่ก็มาที่นี่ที่ศีรษะอโศกเพราะว่าอยากที่จะมาดูชุมชนที่ทำเกี่ยวกับเกษตรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากพี่ก็เลยอยากจะมาศึกษา ที่นี่ค่ะ จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านเกษตรเลยเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาพี่อยู่ในเมืองเนี้ยก็ได้แต่ซื้อแต่คือไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองเลยคือมีความพยายามที่จะ ลองปลูกเองปลูกผักบ้างเล็กๆน้อยๆบางทีมันก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเราเหมือนไม่ค่อยมีความรู้ในการเป็นผู้ผลิตอาหาร แต่ว่าเราอะได้แต่บริโภคเนาะจาก ห้างจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย บอกตรงๆว่าไม่ค่อยมีความรู้ในการทำเกษตรแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยที่เหมือนแบบว่าเรา มีส่วนในการเริ่มแบบลงมือทำอะค่ะนี่ก็ มาปลูกกระเทียมกับน้องๆวันนี้ก็เราเริ่มตั้งแต่เนี่ย ปอกกลีบกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกันที่ได้รู้ว่ากระบวนการการปลูกกระเทียมตั้งแต่ต้นมันเป็นยังไงจนกว่าจะเดินทางมาถึงให้ผู้บริโภคในเมืองเนี่ยค่ะมันมีกระบวนการยังไง
เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำกระเทียมนะคะเราก็จะมาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังทำท่อน้ำนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือกำลังทำ ระบบน้ำนะคะเพื่อที่จะ ส่งน้ำไปให้แต่ละส่วนของสวนนะคะ แล้วก็ เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของพืชนะคะ แต่ละชนิดก็คือต้องการน้ำนะคะ แล้ว อันนี้ก็คือกำลังปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าจะให้น้ำ ได้ไหลมากขึ้นนะคะอาเสือนะคะก็จะเป็นคนพาทำงานค่ะอาเสือก็ สุดยอดค่ะ พาทำงานกลางตรงน้ำเลยค่ะ ไม่กลัวตกไม่กลัวเลยเลยค่ะ ในน้ำนะคะ ทุกคนก็ช่วยกันทำงานดีค่ะนะคะ เราก็จะไปดูอีก ส่วนหนึ่งนะคะ ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งที่มีประมาณ2คนนะคะ ก็คือ ตัดหญ้าค่ะว่าเขาตัดหญ้าเป็นยังไง เพราะว่าหญ้านะคะก็คือขึ้นเต็มสวนเลยค่ะ แล้วหญ้าก็เป็นพืชที่ต้องตัดออกนะคะ เพราะว่าเรากินไม่ได้ค่ะ แย่งสารอาหารจากต้นไม้ ชนิดอื่นๆไปนะคะ เราก็นี่นะคะบรรยากาศการตัดหญ้าของกล้องนะคะ เรามาสัมภาษณ์กล้องนะคะ ที่อยู่มา2 ปีก็คือได้มาสวนแทบทุกวันเลยค่ะว่าเขา รู้สึกยังไงกับการตัดหญ้าครั้งนี้นะคะ รู้สึกไงคะ
ก็ รู้สึกว่า เป็นงานที่ ค่อนข้างยากครับ เพราะ หญ้ามัน หนาเกินครับ ก็เครื่องตัดหญ้าก็ ไม่มีแรงด้วยครับ เมื่อเช้าก็เสียไปเครื่องหนึ่งแล้วครับ เพราะหญ้ามัน พันแล้ว ก็มันพังครับ ผลัดกันทำงานครับ ก็สลับกันตัดครับ เหนื่อยก็พักแล้วก็สลับกันครับ
ของกล้องนะคะก็จะเป็นทีมเวิร์กมากเลยค่ะ ใครเหนื่อยก็พัก ใครพักเสร็จก็ไปทำต่อนะคะ นี่นะคะคือการทำงานของทีมตัดหญ้านะคะไปค่ะ เราไปดูทีมฉีดน้ำหมักกันค่ะ ไปเลยค่ะ นะคะ เราก็มาถึงอีกทีมหนึ่งนะคะ ก็คือทีมฉีดน้ำหมักค่ะ ก็มี2คนเหมือนทีมที่แล้วเลยนะคะ ฉีดน้ำหมักนะคะ ก็จะมีพี่นนท์กับน้องปังปอนนะคะ ซึ่งพี่นนท์เขาก็ได้พาน้องมาฉีดน้ำหมักนะคะ เราไปสัมภาษณ์พี่นนท์เลยค่ะว่า น้ำหมักนี้เป็นน้ำหมักจากอะไร นะคะพี่นนท์คะ
ครับว่าอันนี้เราอยู่ในสวน ลำไยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังสวนลำไยกำลังออกดอกนะครับ ซึ่งตอนนี้คือน้ำหมักที่เราพ่นนี่จะเป็นน้ำหมักเจ้าเจ๋งครับ แล้วก็เป็นพวกน้ำหมักนมครับ เป็นฮอร์โมนสำหรับดอกครับช่วงนี้ในช่วงนี้ครับ
แล้วทำไมต้องฉีดตอนบ่ายคะ แล้วทำไมต้องฉีดช่วงที่มันมีดอกอะคะ
ก็มันจะได้ช่วยให้ต้นติดดอกดีขึ้นครับ เพื่อในการได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นครับ
นะคะ อย่างที่พี่นนท์บอกนะคะก็คือเจ้าเจ๋งนะคะ ก็เป็นสูตร ปุ๋ยชนิดหนึ่งนะคะที่ทำให้ผลผลิตของเรานะคะ ออกมา ดีค่ะต่อไปนะคะ เรามาสัมภาษณ์ ผู้ช่วยพี่นนท์กันนะคะ คนขับรถไถก็คือน้องปังปอนนะคะ อยู่ม.1 ปังปอนรู้สึกไงกับ ได้มาเป็นคนขับรถไถให้พี่นนท์คะ รู้สึกไงคะ
รู้สึก สนุกครับ บางวันก็มีเพื่อนมาช่วย ผมก็รู้สึกสนุกมากๆ
นี่คือบรรยากาศของการทำงาน ของทุกคนนะคะ ก็คือมีหลายกลุ่มค่ะ มีทั้งตัดหญ้าฉีดน้ำหมัก แล้วก็ปลูกกระเทียมนะคะ ก็คือทุกอย่างก็คือล้วนเป็นงานเกษตรนะคะ แล้วก็คือเป็นการทำเกษตร ที่ไร้สารพิษด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ ก็ ทุกอย่างที่เราทำก็คือเป็นอาหารหมดเลยนะคะ ทั้งผลไม้ทั้งผักอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่พ่อครูว่านะคะ ก็คือคนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธค่ะ หนูเด็กหญิงภัคพรธนงใจ ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ